ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม ROV นะครับ วันนี้ผมมาด้วยตัวละครแบทแมนนะ รับหน้าที่เป็นป่าด้วยนะรับหน้าที่การฟาร์มนะครับ ช่วงแรกนะแบทแมนนี่ผมคิดว่าไม่น่าจะบวกได้หรอกนะครับ อีกอย่างผมอัพ skill 1มาไงนะครับ skill 1เนี่ยเอาไว้ตีประชิดตัวนะครับทำ damage ได้เยอะจริงนะ แต่ว่าแบทแมนมันบางนะครับนะ ดังนั้น ฟาร์มก่อนดีกว่านะ work สุดนะครับนะ มีเพื่อนไปดักนะ รู้สึกว่าเพื่อนจะไปเอา buff แดงของเขานะ เดี๋ยวรอฟาร์มไปก่อนนะครับนะ ดู minimap เนี่ยเห็นโอเมนไหม รู้สึกว่าโอเมนจะโผล่เข้ามาแน่นอนเลยนั่นไงว่าละนะครับโอเมนรู้สึกว่าโอเมนอยากบวกแล้วนะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนอ้าวพิกซี่มาแล้วนะครับจัดดีครับ จัดดีครับรออะไรนะครับจัดสิครับ โอเมนคิดว่ากล้ามใหญ่เหรอนะโอเมนกล้ามใหญ่เหรอครับโอเมนกล้ามใหญ่เหรอครับโอเมนกล้ามใหญ่เหรอครับนะครับนอนไปนะครับลงไปคุยกับรากมะม่วงนะ โอเคฟาร์มต่อไปนะ ไม่ได้กลัวเลยนะครับบอกเลยถ้าผมจับตัวนี้ผมไม่ได้กลัวใครนะ โอเค นะครับ รู้สึกว่าเพื่อนเขาจะบวกอ่ะเอาอีกสักตัวไหมได้ไหมวะเอาลองนี้ลองนี้โอเมนอยากบวกอีกแล้วโอเมนอยากบวกอีกแล้วหายเอลสุ อยากกินซะจริงนะ นานเมดรู้สึกว่าเมดเขาเปรี้ยวนะเอาอีกสักทีดิตบดอกหนึ่งหายครับดาวกระจายระเบิดใส่หัวครับนะ หัวแบะเลย โอเคฟาร์มต่อนะครับถ้าผมเวล4เมื่อไหร่นะ สนุกนะครับ หายตัวไปร้อยดากเลยเอาง่ายๆนะ <laughs> ตอนนี้อ้าวเวล4แล้วนะเดี๋ยวสักแป๊บนะเดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยว buff แดงก่อน นะหายตัวแน่นอนเรียบร้อยเย็ดแน่นอนงานนี้นะครับแต่ทำโหทำไมเจอโอเมนวะ นะเห็นเอลสูไหมเมื่อกี้นี้เอลสูเป็นเงาตะคุ่มเอาเอลสูแหลมเอลสูแหลมหายครับหายครับเอลสู นานอย่านะครับอย่าเล่นกับผมนะผมไม่ได้มาเล่นๆนะครับ โอเคนะตีมังกรไปเลยเรานะครับ โซโล่คนเดียวได้ช่วงแรกตัวไอตัวมังกรตัวนี้มันในเลือดไม่ค่อยเยอะหรอกแล้วก็มันยังเกาะไม่เยอะด้วยนะเราตีคนเดียวสบายมากโอเคเพียวมาช่วยเมื่อกี้นี้ ไปกลางกลางไม่มีใครรู้สึกว่ากลางจะหายนะ โอเค เอาฟ้าต่อนะครับ
Justice.
มันไม่มีใครมาเล่นกับเราเลยวะ นะ อันแน่มูลาดมูลาด เดี๋ยวจะแวบไปเล่นกับมูลาดสักหน่อยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ได้ละหายตัวก่อนนะครับ เมดของเขามันก็น่าเอานะแต่ว่าอีนี่เนี่ยเห็นไหมเวลาอันติแล้วเราไปตีมันอะเลือดมันจะเพิ่มไงไม่ค่อยอยากเล่นกับมันเนี่ย ปล่อยมันไป โอเค เหมือนเห็นมูลาดอยู่แถวนี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะ เห็นมูลาดอยู่แถวนี้แหละ มันต้องอยู่แถวนี้ดิ
Keep a lookout.
เดี๋ยว ล่าต่อไปถ้าไม่เจอใครก็ฟาร์มครับนะ เรารับหน้าที่เป็นฟาร์มนะครับ บอกเลยว่าเราต้องเก็บตังค์ให้ได้เยอะๆนะอ้าวเจอแล้วเจอแล้วจะไปไหนที่รักจะไปโอ้โห มาสิครับผมรอเลยผมรอเลยไม่มาผมเอาฟ้านะ มูลาด มูลาดไม่เจ๋งว่ะมูลาดไม่เจ๋งว่ะ นะครับเอาโอเมนโอเมนสักดอกไหมโอ้โห <laughs> ไม่เอาดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมูลาดมาเสริมเนี่ยผมว่าผมหายนะ โอเค นี่ วางหวานไว้เหรอ เอาโอเมนเอาโอเมนหายแน่นอนครับดอกนี้หายครับหายหายครับ ทีมนี้ชอบลงไปคุยกับรากมะม่วงนะทีมนี้ เป็นอะไรเนี่ยนะ โอ้ ถ้าจะอ่อนขนาดนี้นะ <laughs> โอเค เอาบอลเอาไหม ปาดาวกระจายใส่หน้าเดี๋ยวรออันตีก่อนรออันตีก่อนเดี๋ยวไปหาเพื่อนนะเดี๋ยวไปหาเพื่อนเอ้า เหยื่อเหยื่อสวัสดีครับเหยื่อเสือมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหายครับหาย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 หน้าแหกครับดาวกระจายปลาใส่หน้าเลยครับเมื่อกี้นี้ นะ รู้สึกว่ามูลาดนี่เขาจะไม่บวกเลยอ่ะเขาเหมือนมันจะฟาร์ม แบบแถป้อมอย่างเดียวแล้ว ฮะ นี่เรียบร้อยครับดอกนี้เพื่อนมา3ครับเพื่อนเยอะเดี๋ยวรอมันก่อนอันตีหายก่อนอันตีหายแล้ว มึงก็หายสิครับ โฉบอัดหน้าเตะเตะเตะต่อยต่อยดาวจายระเบิดใส่หน้าหน้าแหกดีครับ นะ อย่านะครับอย่ามาเจาะแจ๊ะกับผมนะ ฟาดไปแล้ว 5-0 นะครับ แบทแมนราชาไร้พ่าย <laughs> นะ เดี๋ยวเอาฟ้าก่อนนะครับอันติใกล้มาแล้ว นะเดี๋ยวไปล้วง ตบไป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 ของผมยังไม่เยอะเลยเหรอ ฆ่าได้เยอะแต่ของยังไม่เยอะเลยนะ อ้าวมูลาดสวัสดีครับโอ้โหว้าวว้าวครับหนีดิครับ <laughs> หนีดิครับหนีดิเอาเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วก็ไม่หนีครับเพื่อนมาแล้วไม่หนีหนีมาอีกทางนึงดีกว่าครับ อ้าวโอเมนเหมือนโอเมนจะแค้นนะ โอเมนโฉบมาเมื่อกี้นี่เหมือนโอเมนจะแค้นแหละนะเขาต้องอยากเอาผมแหละนะครับผมฟาดเขาไป 2-3 ดอกอะหายอะนะ รู้สึกว่าเกมนี้น่าจะชนะได้ไม่ยาก ไม่น่าจะยากไม่น่าตึง
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อยากได้อะอยากได้เอลสูอะ ไปเยี่ยมเอลสูดีกว่าเหมือนเอลสูอยู่ข้างล่าง นั่นมูลาดโอ้โห มูลาดเอามูลาดเข้าทางโจรหายสิครับ เรียบร้อย นะ อยากได้เอลสูมูลาดมันไม่ให้ค่า เอาสิ เรียบร้อยขโมยฟ้าด้วยนะครับโหเอลสูโผล่เลนกลางเลย อะไรวะ เมื่อกี้เห็นไหมใน minimap อะ ถ้าทุกคนสังเกตนะจะเห็นเอลสูอยู่ข้างล่างเนาะ แล้วมันโผล่ไปกลาง ต้องมีครับเยสแน่นอนครับดอกนี้เยสแน่นอนครับ ถ้าได้โฉบแล้วต้องเยสแน่นอนครับ เรียบร้อยอ้าวอ้าวอีถึกอีถึกเห็นอีถึกไหมนี่อีถึกอีถึกเดี๋ยวปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน <laughs> ปล่อยมันก่อน ถึกเหรอจ๊ะถึกเหรอ โอเค เจอมูลาดอะไปเยี่ยมมูลาดดีก่อนไอ้ยะหายไหมหายไหมมูลาดหายไหมแน่อันติอัดหน้าเอาบายบายจ้ะโอ้โหเทล อะไรเนี่ย ลาดไหมเนี่ย น่าเกลียด อ้าวอะไรครับโอเมนอะไรครับ นั่นแน่เดี๋ยวผมรอดีกว่าผมรอตัวหลัง ผมรอตัวหลัง ผมรอตัวหลัง มันต้องได้สิมันต้องได้สิ ชิบหายแล้วครับชิบหายบอกเลยโอ้โห โอเคนะเกิดบ่อพร้อมบวกนะครับ รู้สึกว่าเมื่อกี้นี้พลาดนะพลาดเลยแหละนะครับ หลวมตัวเข้าไปหน่อยเยอะเกินนะเยอะเกินตายเลยว่าจะเป็นราชาไร้พ่ายซะหน่อย เรียบร้อย ลงไปคุยกับรากมะม่วง <laughs> เอาสิ เอาสิ ไปแล้ว เอามูลาด โอ้โหเนี่ย ผมไปใกล้มันไงผมไปใกล้มันแล้วแบบไอ้ตาแบทแมนมันขึ้นไงคือแบบมันเหมือนมันบอกว่า มีศัตรูอยู่บริเวณนี้มีแบทแมนอยู่บริเวณนี้นะครับนะ ถ้าไม่มีไอ้เครื่องหมายแบบนี้บอกนะ ผมได้เยอะกว่านี้ นี่หาย ตีซะหน่อยไม่ได้ตีนานเอา ไม่มีใครมาเล่นด้วยเลยอ่ะเขาไปกองอยู่กลางกับล่างหมดอ่ะ เดี๋ยวรอ ulti ก่อน
Tower has been destroyed.
รอ ulti ก่อนเหมือนโอเมนน่ากินนะ หวัสดีจ้าโอเมนหวัสดีจ้าที่รักหวัสดีจ้าจะไปไหนจะไปไหนที่รักปาดาวกระจายเสนาขอต่อยสักทีนี่อะไรของมึงเนี่ย ขอทีเดียวเมื่อกี้นี่บอกเลยขอทีเดียว นะ ขอทีเดียวอ่ะขอกำปั้นอัดหน้าทีเดียวโอเมนนี่หายนะเมื่อกี้นี่ ดาวกระจายระเบิดใส่ด้วยโอ้โหเรียบร้อยครับ หลงทางครับหลงทางเสียเวลาครับ หลงทางเสียเวลาครับเมื่อกี้นี่โฉบไปแบบอย่างสวยอ่ะ แต่โฉบไปแล้วแบบ เจอตีนอ่ะ <laughs> นะครับหลงทางดิหาทางออกไม่ได้ดิครับทำไงล่ะนะวิ่งให้ป้อมตีตายนะครับ นะเดี๋ยวขอฟ้าก่อนเดี๋ยวขอฟ้าแล้วจะบวกกับเพื่อนทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยเหมือนเพื่อนจะจบแล้วนะ เอารีบรีบขอไปจบด้วยเพื่อน รอด้วยคลาสรอผมด้วยคลาส รอด้วยนอนๆรอด้วย
Onslaught.
อ๋อย โอเคก็จบไปนะครับกับการเล่นแบทแมนนะนานๆเล่นทีนะครับ ROV นะครับอยู่ Diamond นะครับไม่ได้ MVP เกมนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ